ดักแดกเฮ็ดสิโกโก้ปากแดกเมื่อกูถ่ายอยู่ บักนายกูถ่ายอยู่นี่มึงเฮ็ดสิโกโก้แท้ เอาขวามานำติล่ะนายนะ
หน้าแตกเลย
ครับเย็นนี้ก็ หนุ่มรูปหล่อนะครับสอนนครใต้ผลล่างรถอยู่ครับพี่น้อง
หนาเงี้ยนะยังดีเลย
ทางบนกัน
ยางมาถามเจ้าบาทนะคะ
นะครับรถหลายครับพี่น้องหวยสำราญ
ว่าว่าบ่เอาดอก
นี่ครับ ครับวันนี้ก็เห็นสองพ่อโลนนะครับรักกันมากเลยนะครับ นี่หาปลาครับ ปลาใหญ่ เน่นเน่นหาเลยลูกเอ้ยน่ารักจังเลยนะครับ นี่สองพ่อโลน
ตกลงน้ำ
สองพ่อโลนนี่หากันเนี่ยนะครับ เบ้ยเมื่อนี้นะครับ พี่น้อง เพราะว่าสองคนนี้มานะครับจะได้กับมาหลายครับ คนนี้ก็สีคือพ่อได้ครับเพราะว่าพ่อนี่จ้องหองครับ
สร้างว่า โอ้ยปัจจุบัน บ่นี่มึงนี่มันท่อมึงนี่
ปลานิ่นครับพี่น้องนี่ครับได้แล้วครับสองตัวครับจากห้วยนะครับห้วยสำราญครับพี่น้อง
ช้าช้าช้าแล้วก็ยิ่งเพิ่ม
ถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง
ไปยังไงแต่มันได้นะปลาเค็งไงก็สร้างมัน ไปว่าน้ำไหลมันสิ ก็ยังมาตักเอาดีกว่า เอาละ เบิ่งเตียอาจารย์ ฟ้ามันขึ้นยังวะ
เงินมา
มันตรงน้อยตรงใหญ่แหละมันขึ้นพร้อมกันเบิดละระวังเหยียบแก้วได้ เพราะพวกเขากินเขาบ่ธรรมดา อาจารย์ตาคลิปเลยได้เวลาประกอบ
ครับครับเดี๋ยวผมแยกเสียงออกครับผม สุดยอดครับพี่น้อง เสียนแหปกำลัง ลงไปเอาปลาครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ ปลานี่ถือว่าฝายปลาทั้งสำโลกครับพี่น้อง ปลากระไหลแห้งครับ น้ำสุดยอดเลยครับถึงกันแล้วพี่น้อง ปลาโดก็ได้ครับปลานิ่นก็ได้ครับ ฟังพุ่นกันครับ เตรียมงาน โอ้มาฐานครับเพราะว่าเต็มแพร่ญาเลยครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง นี่แหละครับ สุดยอดครับ
นี่พูดลงมา
ก็ ห้วยสำราญบ้านเราก็มี สาวๆนะครับมา เล่นนะครับป่าปลายนะครับพี่น้อง นี่ก็น้ำก็สิเต็มแล้วครับพี่น้อง นะครับสังเกตครับห้วยสำราญครับ นี่ครับ เต็มแล้วครับพี่น้องนะครับสาวๆสวยๆครับพี่น้องมาเล่นครับ ห้วยสำราญบ้านเฮาครับนะครับนัดหมู่นัดพวกมาเล่นครับ มีแต่คนงามครับพี่น้อง คนวังหินนะครับแถวโนนวังหินนี่มีแต่คนงามครับ อืมน่ารักน่าชังครับ ครับมีแต่คนที่สวยครับ น้ำมองนี้ก็ปลาที่จะขึ้นก็คือปลา นิ่นครับปลานิ่นครับ ก็ล่อจอบจังหวะนะครับที่จะเอาปลานิ่นครับ ตอนนี้หนุ่มวังหินก็นั่งล่อนะครับนั่งล่อทวารเพื่อจะเอาปลานิ่นนะครับพี่น้อง นะครับรอคอยดูคอยชมครับพี่น้องว่าจะได้ปลานิ่นหลายหรือน้อยขนาดใดครับตอนนี้ก็ได้แล้วครับเกือบ โลแล้วครับพี่น้องเห็นปะครับงามๆครับพี่น้อง นะครับ ขันในตลาดนี่สองตัวนี่ก็อยู่มัน ร้อยกว่าบาทครับ อ่า แต่ว่าในห้วยนี่ต้องใส่ข้อสามารถครับพี่น้อง ก็ถือว่า มาฝ่ายโนนสำโรงครับน้ำ ก็คือที่แน่เม็ดเลยนะครับหลังจากที่โนนวังหินมาถ่ายถ้ำแต่ก่อนนะครับ ถือว่ายังตื่นอยู่ตอนนี้สีส้นแล้วครับสีส้นเพดานแล้วครับพี่น้อง นะครับ ถือว่าน้ำแรงพอสมควรครับพี่น้อง นะครับคอยดูคอยชมครับว่าหนุ่มวังหินสิได้ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยขนาดใดครับ ตอนนี้ก็อยู่กับทีมงานนะครับหนุ่มวังหินนะครับโดยมีหนุ่มหน้ามนนะครับคนรูปหล่อนะครับป๋าเฉลิมนะครับ นะป๋าเฉลิมนะครับเมียนี่ซื้อแม่นางผมสวยครับ หนุ่มรูปหล่อหน้ามนนะครับ อยู่ในทีมงานหนุ่มวังหินแหละครับนี่ก็จะพามันไปตลอดนะครับเพราะว่าจะทุกงานก็จะเห็นเพื่อนนี่แหละครับคนรูปหล่อครับคนนี้ครับผม พี่น้อง คนนี้ครับคนรูปหล่อครับ หน้าตาดีครับ นะสู้แต่ว่าสู้หนุ่มวังหินมาได้ครับ นะครับหน้าตาสู้หนุ่มวังหินมาได้ครับ <laughs> รอเลยนะครับพี่น้องเด้อครับ นี่คือคนเป็น อัธยาศัยดีครับพี่น้องนี่ครับ หลังจากนี้นี่หนุ่มวังหินก็ได้แหมาครับ ก็วานนี่แหละครับได้ปลานิ่นครับโตอย่างงามครับพี่น้อง ก็ถือว่าโตงามพอสมควรครับนี่ปลานิ่นครับพี่น้อง ไม่ได้ว่าเลี้ยงครับนี่ปลานิ่นนะครับ อยู่ประมาณโตละโลกว่าละพี่น้องโตใหญ่นะครับพี่น้องนะครับนี่ครับปลานิ่นครับ หลังจากนี้ก็ค่อยดูค่อยชมครับพี่น้องว่าจะได้หลายหรือได้น้อยครับ